สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเข้าสวนในวันที่ฝนตกปล่อยๆนะคะ มาดูว่าเข้าสวนตอนฝนตกเราจะเจออะไรบ้าง อันนี้เป็นกล้วยนะคะ กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าพระราชทานค่ะ ต้นก็จะใหญ่หน่อย แต่ว่าจะเตี้ย สามารถเก็บได้ง่ายๆค่ะเนี่ยค่ะ เอื้อมมือถึงค่ะ นั่น ต้นมะม่วงฟ้าลั่นนะคะ เวลาเราปอกเปลือกเนี่ย จะแตกเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงค่ะ เพราะเป็นมะม่วงฟ้าลั่น อันนี้จะเป็นกล้วยส้มค่ะ กล้วยส้มนี้รสชาติก็จะส้มสมชื่อค่ะ เวลากินเขาจะนิยมเอาไปนึ่งก่อน ค่อยกินค่ะ อร่อยค่ะ ด้านข้างนี้ก็ส้มสีทองค่ะ นี่เป็นต้นส้มสีทองนะคะ ต้นนี้จะค่อนข้างโต โตเร็วมากค่ะ เพราะเป็นพืชประจำท้องถิ่นนะคะ เขาจะเหมาะกับสภาพอากาศของที่นี่อยู่แล้ว มันก็เลยเติบโตได้เป็นอย่างดี โอ้โห ดูต้นกล้วยต้นนั้นค่ะ สูงมากเลยค่ะ สูงใหญ่ค่ะ สูงใหญ่ สังเกตไหมคะว่าต้นกล้วยทุกต้นที่มีเครือก็คือมีลูกออกมาเนี้ย จะต้องเอาไม้มาค้ำไว้ ถ้าเกิดเราไม่ค้ำไว้เนี่ย โอกาสที่มันจะล้มค่อนข้างสูงค่ะ เพราะเครือหนึ่งก็ค่อนข้างจะหนัก หนักมากๆ ดูต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าพระราชทานเหมือนกันค่ะ ลักษณะเด่นเฉพาะก็คือลำต้นจะมีขนาดใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวจับให้ดูนะคะ ใหญ่มากๆ แต่ว่าจะต้นค่อนข้างเตี้ยค่ะ เวลาออกเครือเนี่ยก็ออกตำๆค่ะ เก็บได้สบายเลยค่ะ ใบใหญ่มาก ปลีก็ใหญ่มากเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าพระราชทานนะคะ ดกมากเลยค่ะ แตกหน่อได้เยอะมากๆเลยเนี่ยค่ะ เครือ เตี้ยๆค่ะ ไม่สูงค่ะ ต้นเตี้ย แต่หน่อเยอะมากๆ ดูนี่ค่ะ ดูเครือนี้ อุ้ยมีกี่หวีเนี่ย 1 2 3 4 5 ประมาณ 6-7 หวีค่ะ นะคะ ต้องเอาไม้ค้ำไว้ ใหญ่มากๆค่ะ พื้นก็จะค่อนข้างเปียกชื้นจะเป็นขี้เปอะค่ะ เป็นโคลน เป็นตมค่ะ เราต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นเราจะมื่นค่ะ หรือลื่นนะคะ โห ดูอันนี้ค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ปลีใหญ่มากๆค่ะ ว้าว อันนี้ที่มันยาวออกมาอย่างนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ตัดปลีมันออกค่ะ มันก็เลยยาวออกมาเรื่อยๆ โอ้ มีต้นไผ่ค่ะ เราจะเข้ามาเก็บน้ำไผ่ไปไว้ดื่มค่ะ เราไม่ได้มาเก็บหลายวันแล้วเนี่ยค่ะ กิ่งกำลังพอเหมาะ กิ่งแค่นี้ก็ได้น้ำไผ่เยอะแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสวนด้วยกันใหม่นะคะ